รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ เอ อาร์ Entertainment เสนอรายการ ท่องทั่วไทย สนับสนุน
กุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราสามฤดูซุปเปอร์ไรซ์บวก
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการท่องทั่วไทยทางหมอในทีวีที่ให้ภาพคมชัดทั่วแดนไทยวันนี้ก็อีกเช่นเคยผมอมรินทร์พรประธานผู้ดำเนินรายการแล้วพร้อมกับคุณ
คุณวาซิมคานครับ
มาด้วยกันสองท่านเป็นไงครับคุณวันซิมคานที่ผ่านมา
ก็ถือว่า <coughs> ก็ดีนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มจะร้อนแล้วนะครับ ก็ไม่หนาวเหมือนเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเดือนช่วงเดือนที่แล้วนี่ถือว่าหนาวมากๆครับ
เริ่ม ครับ โอ้หนาวมากๆเลย
โหตอนนอนนี่ผมถึงกับต้องปิดแอร์นอนเลยนะครับ
อ่า เข้าไปขั้วหัวใจ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อน
ใช่ แปรปรวนนะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แล้งอย่างน้อยสุดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพด้วย
สุขภาพให้มากที่สุด
ครับให้มากที่สุดเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับร่างกายของเรา
ใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับภาพบรรยากาศของเราก็อยู่ที่สวนสยามทะเลกรุงเทพ ตรงนี้จุดนี้เป็นแหล่งนะแหล่งว่ายน้ำ
ใช่เป็นสวนน้ำนะครับ
เป็นแหล่งสวนน้ำที่เรียกว่าให้ความสุขความอบอุ่นในด้านการว่ายน้ำออกกำลังกาย
ใช่ครับ
แต่ว่า ไฮไลท์หลักๆของเราจะอยู่ที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ครับผมก็จะเป็นเมือง
ครับ
เมืองเก่าแก่นิดนึงนะครับ ก็จะมีความสวยงามงดงามประดับไปด้วยรูปมังกรหลากหลายชนิดนะครับแล้วก็สีสันสวยงามมากๆครับผม
ครับ หลากหลายชนิด ครับ ขาดไม่ได้ที่เราจะพูดถึงเมื่อวันที่สิบสี่วัน
อ๋อใช่ครับวันวาเลนไทน์ครับ
วาเลนไทน์ วันแห่งความรักที่ผ่านไปแล้วเมื่อสามวันที่ผ่านมา
ใช่ครับผม
คนไทยมีความรักให้กันมากมายก่ายกอง
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กแดงไม่ว่าจะเป็นกิ๊กไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารัก
ใช่ เป็นคนที่แอบชอบหรืออะไรอย่างนั้นนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในวันนั้นนะครับ
แล้วไม่ ครับ ครับ
แล้วก็สมหวังในความรักที่ทุกคนได้ต้องการนะครับสำหรับผมเองแล้ว ผมก็มีความสุขนะวันที่สี่คือเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง ไปบอกรักกับคนที่เรารักอย่างนะครับ เราบอกรักพ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวของเราเองก็ก็ก็ได้นะครับ
ใช่ แล้วก็ไอ้ที่สำคัญที่สุดต้องให้รัก ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะแล้วก็ควรจะหวงแหนแผ่นดินนี้ผืนนี้ให้แก่ลูกหลานเหลนของของเราเพราะว่าเป็นประเทศไทยที่เรียกว่ามีศักยภาพในด้านการแหล่งท่องเที่ยวมากมาย
ใช่ครับผม ใช่ครับ มากมายเลยครับผม
แล้วก็ปีนี้คิดว่าคนที่เข้ามาในประเทศไทย สองจุดห้า ล้านคนนะฮะคือเป็นความภาคภูมิใจ ของคนไทยทุกคนที่เรียกว่าจะมี จี ดี พี ที่จะขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผม
อ่า สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมากมายนะฮะทำอะไรก็ได้
ใช่
สินค้าไม่ว่าจะเป็นตัวไหนจะ export import เข้ามาในประเทศไทยจะสร้างรายได้แล้วก็สร้างเม็ดเงินให้แก่ประเทศไทยอย่างมหาศาล
อย่างมาเพราะว่าทุกวันนี้เมืองไทยของเรานี้
ครับ
เงินเข้าจากนักท่องเที่ยวนี่ก็เกือบจะครึ่งหนึ่งของรายได้ของของประเทศไทยใช่ครับผมก็เยอะมากก็อยากจะให้คนไทยนั้นช่วยกันทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้ชาวต่างชาติเห็นว่าเมืองไทยเรานั้นมีดีแล้วก็อยากที่จะมาท่องเที่ยวต่อ
เป็นแสนแสนล้าน ครับ ครับ
ที่ประเทศไทย
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่อยากจะให้ทำลาย ทำลายจิตใจหรือไปทำลาย ภาพลักษณ์ที่ดีสวยงามภาพพุทธที่ดีของประเทศไทย
ถูกต้องใช่เลยครับ
คือ อย่าเอารัดเอาเปรียบชาวต่างชาตินะฮะตรงไปตรงมานะฮะไม่ใช่ว่านั่งแท็กซี่แล้วอ้อมอ้อมอ้อมไปเรียกเงินเข้ามากมายก่ายกอง
โอ้ ใช่ครับผมผมเคย
ไม่ดีแล้วครับ
ใช่ครับผมมีคนเคยมาบอกผมเยอะอยู่นะครับแบบชาวต่างชาตินะบางทีเขาเข้ามาคุยกับผมเขาบอกว่าเนี่ยเขานั่งจากนั่งแท็กซี่จากจุดนี้ไปจุดนี้แต่ว่าแบบค่าแท็กซี่ทำไมชาร์จมันเป็นร้อยผมก็ยังงงเอ๊ะ
อ่ะ ครับ อืม ไม่เป็นร้อยหลายร้อยแล้วครับ
ไม่แน่นะ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ ให้ทุกคนมีศีลธรรมอย่าไปเอารัดเอาเปรียบชาวต่างชาตินะฮะ ครับคุณกวาซิมครับในช่วงรอบทิศทั่วแดนไทยเดี๋ยวเราจะนำเสนอนะฮะเรื่องราวที่มาที่ไปของหมู่บ้านมังกรสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
อืม สวยมากๆเลยครับที่นี่
อ่าจะเป็นอย่างไรต้องในช่วงรอบทิศทั่วแดนไทยช่วงนี้ไปชม เอ็ม วี สวยงามๆของอำนาจวาสนาพมรพลได้แล้วครับเชิญเลยครับ
มาเจอเนื้อนวลที่กวานพะเยา หน้าสวยผิวขาวผมยาวเคลียลาย ท่องเที่ยวทั้งไทยต่างแดนก็ยังหาแฟนไม่ได้ เตะตาต้องใจสาวกวานพะเยา ทำไมมีใครจองไว้ คนดี ทรัพย์สินพอมี มาขอสาวเจ้า พี่ไม่ใช่ดีเต็มร้อยแต่เสียมีน้อยแก้มขาวอยากวางเงินดาวเป็นเจ้าหัวใจ หากมีอำนาจและวาสนา จะคว้าควันตา มาครอง ให้ได้ พระเจ้านั่งดินช่วยดลให้น้องหน้ามนเปิดใจ รับรักคนไกลเธอสาวพะเยา พ่อคุณงามเมืองที่เลื่องลือไกล ช่วยที่ได้ไหม อย่าให้ลูกสาว สาบานต่อพ่อคงไม่เฉยอยากมาเป็นเคยพะเยาไม่นอกใจสาวพะเยาแน่นอน
อย่าไปมาจู้สาวพะเยานะเจ้า สาวพะเยาฮักแต๊นะเจ้า
หากมี อำนาจและวาสนา จะคว้าควันตา มาครอง ให้ได้ พระเจ้า นั่งดินช่วยดลให้น้องหน้ามนเปิดใจ รับรักคนไกลเธอสาวพะเยา พ่อคุณงามเมืองที่เลื่องลือไกล ช่วยที่ได้ไหม อย่าให้ลูกสาว สาบานต่อพ่อคงไม่เฉยอยากมาเป็นเคยพะเยาไม่นอกใจสาวพะเยาแน่นอน มาเจอเนื้อนวลที่กวานพะเยา หน้าสวยผิวขาวผมยาวเคลียลาย ท่องเที่ยวทั้งไทยต่างแดนก็ยังหาแฟนไม่ได้ เตะตาต้องใจสาวกวานพะเยา ทำไมมีใครจองไว้ คนดี ทรัพย์สินพอมี มาขอสาวเจ้า พี่ไม่ใช่ดีเต็มร้อยแต่เสียมีน้อยแก้มขาวอยากวางเงินดาวเป็นเจ้าหัวใจ
ช่วงรอบทิศทั่วแดนไทย สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่
เสริมอาหารตราสามฤดูซุปเปอร์ไรซ์บวก
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงรอบทิศทั่วแดนไทยนะภาพบรรยากาศของเราที่จะนำเสนอให้ท่านได้ชมกัน อยู่ที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี จากกรุงเทพมหานครก็ประมาณนะหนึ่งร้อยสิบกิโลโดยประมาณนะฮะเปิดตั้งแต่สองโมงเช้ายันไปถึงหกโมงเย็นโดยประมาณนะฮะจะมีร้านค้าเกี่ยวกับ สัญลักษณ์ของจีนแบบโบราณโบราณแล้วก็จะมีผู้คนมาถ่ายรูปนะเพื่อเอาไว้ที่ระลึกเอาไว้
ใช่ครับ
ในกาลครั้งหนึ่งที่ไปที่จุดนี้ก็ได้บันทึกภาพยังสวยสดงดงามเอาไว้ที่ที่ระลึกแล้วก็จะมีผัดไทย
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีโอเลี้ยงจะมี กาแฟโบราณ แล้วก็แม่ค้าพ่อค้าเนี่ยตั้งอกตั้งใจ ทำมาหากินแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวแบบคนจีน
ใช่ครับแบบสไตล์จีนเลยนะครับผม
นะ สไตล์จีนเลยนอกจากนี้ก็จะมีศาลเจ้าพ่อ
ศาลเจ้าพ่อ
หลักเมือง ภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่นี่คือเป็นความอลังการของมังกร นะฮะมังกรสวรรค์นะความยาวของ
สวรรค์
มังกรสวรรค์นี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตร
ใช่โอ้ถือว่ายาวมากๆนะครับเนี่ย
ยาว ความสูงก็อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าเมตร
ห้าเมตรแล้วก็
แต่กว้างเนี่ยฮะประมาณสิบแปดเมตร
แปดเมตรใช่
ก็ดูแล้วก็เป็นฝีมือของคนไทยโดยภูมิปัญญาไทยโดยภูมิปัญญาชาวบ้านที่เรียกว่าคิดค้นขึ้นมา
อืมใช่
แล้วก็สร้างประดิษฐ์สิ่งที่เรียกว่าใหญ่โตมโหรีมโหฬารเรียกว่านักท่องเที่ยวไปแล้วทึ่ง
ใช่ครับ
มีหลายสิ่งหลายอย่างประดับประดาไว้ณสถานที่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าไปแล้วก็คลาดซะไม่ได้ก็ต้องไป ตีระฆัง ตีระฆังให้มันกังวานนะฮะให้มันกังวานผลบุญเราจะได้ไปทั่วทิศ นะไปรอบทิศกระจายไปทั่วแล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น
กระจายไปทั่วใช่
เทวรูปของพระสังฆจายก็ดีหรือจะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะฮะ ที่ตั้งไว้ณสถานที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์ อยู่ในบริเวณเดียวกันแล้วก็จะมีศิลปะแม่ไม้มวยจีนนะฮะ ซึ่งจะมาจากวัดเส้าหลิม เป็นวัดที่เรียกว่าเก่าแก่ที่สุดเป็นวัดที่ มีชื่อเสียงเรียงนามในศิลปะ แม่ไม้มวยจีน และในการในท่าลำ ทุกอิริยาบถที่เห็นอยู่นี้คือเป็นฝีมือของคนไทยโดยช่างที่เรียกว่ามีไอเดียมีประสบการณ์ในด้านประติมากรรม สวยสดงดงามฮะ
อืมใช่
เรียกว่าดูแล้วก็วันเวลาผ่านไปนะฮะเป็นร้อยร้อยปีก็ว่าว่าได้
ก็ว่าได้นะครับแต่ว่าความงดงามก็ยังอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับให้เราได้เห็นกัน
ครับ ได้เห็นกันแล้วก็เป็นศิลปะที่เรียกว่า ดูแล้วก็น่าศึกษาความรู้เกี่ยวกับที่มาที่ไปของประติมากรรม ศิลปะแม่ไม้มวยจีนหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะจำลองในรูปแบบเมืองหลีเจียง ซึ่งได้รับ การแต่งตั้ง ให้เป็นมรดกโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นที่น่ายินดีที่สิ่งเหล่านี้ นะฮะตั้งอยู่ในเมืองไทยตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีวันที่สิบเก้าเป็นวันตรุษจีนนะถ้าหากท่านจะเฉลิมฉลองก็ไปที่ หมู่บ้าน มังกรสวรรค์ ขอสิ่งขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองซึ่งเป็นวันตรุษจีนวันไหว้วันเที่ยววันจ่าย นะฮะ
วันจ่ายเลยนะครับเป็นวันที่ใช้เงินเลยนะฮะเต็มที่เลยครับคือ
ครับวันจ่าย เป็นวันที่ใช้เงิน ครับ
จะเป็นวันสำคัญมากๆสำหรับคนจีนนะครับ
ครับซินเซียยูอีซินนี้หัวใช้ขอให้ทุกท่านนะมั่งมีสีสุขขอให้มีความสุขโดยทั่วหน้าครับคุณวาซิมครับ
ครับผม
ในวันที่สิบเก้าที่ถึงเนี่ยนะแล้วเขาจะมีการแสดง กายกรรม
อืม
ที่เรียกว่า
ที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์เลยใช่ไหมครับ
ผลทีมงานมาจากใช่ เขาจะมีแบบเรียกยิ่งใหญ่มโหรีมโหฬารให้ท่านผู้ชมที่ไปใน
ครับ
หมู่บ้านมังกรสวรรค์เนี่ย
สวรรค์ครับ
ได้เห็นลีลาการ การแสดงของทีมงานของมังกร เรียกว่าเป็นทีมงานที่เรียกว่าโลดโผนบน
อืม
ลวดสลิง อ่าแล้วก็แล้วก็อีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นณสถานที่ตรงตรงนั้นอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีก็อยากจะเชิญเชิญเชิญนะ
อืม ครับ
พี่น้องที่ดูรายการของเราอยู่ให้ไปเที่ยวให้ไปสัมผัสของจริง ท่านจะได้เห็นบทบาทการแสดงของกายกรรมจีนเอาละครับช่วงนี้เราจะมอบความสุขในด้านเสียงเพลงสักหนึ่งบทเพลง โดยแป้งสิริการ
แมงสีกานะครับผม
เป็นนักร้องที่มาแรงแซงทุกโค้งนะฮะติดชาร์ตอยู่ในขณะนี้
ใช่ครับ
หากท่านพร้อมแล้วไปชมลีลาการร้องของแป้งสิริการ
เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่นแต่ยังขาดแฟนเอาไว้ฉันสี่ตัวสะกดไหล ค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือไม่เล่าต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไว โพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอแล้วแต่ให้สำเนารู้ดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของไม่ไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจถ้าชัวร์ เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่นแต่ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจะกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือมีเล่าต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไว โพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอแล้วแต่ให้สำเนารู้ดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของไม่ไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจถ้าชัวร์ ใช้ทำแฟนส่วนตัว ไม่ใช่ร่วมกับใคร
สนับสนุนโดย
ผลิต กุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราสามฤดูซุปเปอร์ไรซ์บวก
เป็นยังไงครับคุณวาซิมครับภาพบรรยากาศของหมู่บ้านมังกรสวรรค์ได้ผ่านสายตาเป็นที่เรียบร้อยวันนี้คุณจะขอบคุณใครก็เชิญเลยครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆชิ้นทุกๆอันนะครับที่ทำให้รายการของเรานั้นได้
ครับ
ไปเก็บภาพบรรยากาศดีๆจากสถานที่หลายๆสถานที่นะครับผมแล้วก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ
แล้วก็ขอขอบคุณฮะสถานที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์แล้วก็ขอขอบคุณสวนสยามทะเลกรุงเทพหรือสวนสยามทะเลปาร์คนะฮะทีนี้เขาเปลี่ยนมันเป็นปาร์คโลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้หรือก็ขอขอบคุณรายการดีๆอย่างนี้กลับมาพบกับท่านในใหม่ในสัปดาห์หน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางหมอนหมอนในทีวีที่ให้ภาพคมชัดฝากไว้เป็นการเตือนภัยนะฮะ
ครับ
การที่ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กๆไม่ว่าจะเป็นรถกระบะไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ ห้ามย้อนสอนโดยเด็ดขาด
ใช่ครับผม
เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกครั้ง ย้อนสอนเมื่อไหร่ก็เสียทรัพย์สิน แล้วก็เสียชีวิต
ใช่ครับผม
เมื่อคราวที่เลยที่ผ่านมาลงอุโมงค์ระหว่างรถ รถเก๋งระหว่างมอเตอร์ไซค์มาย้อนสอนนะฮะไม่รู้ว่าลงได้หรือไม่ได้ก็มอเตอร์ไซค์ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
ประสานงากันเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะฮะสิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสัง
ไม่ควรจะเกิดขึ้นครับ
สังคมไทยเพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยสุดกับทางใครทางมันไม่ย้อนสอนเพราะฉะนั้นก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นตลอด
ใช่ ใช่ครับผม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเมื่อคุณคิดผิด แล้วก็ต้องถูกทำให้ถูกกฎจราจรแล้วก็ทุกอย่างจะเรียบร้อยทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดี
ใช่ ใช่ครับ
ก็ฝากไว้นะครับครับรายการดีๆอย่างนี้กลับมาพบกับท่านในใหม่ในสัปดาห์หน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางโหมดในทีวีที่ให้ภาพคมชัดวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆอย่าเจ็บอย่าจนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม